ครับ สวัสดีครับ ผมประหยัดมากแสงครับ
ครับผม Udon Duangdecha ครับ
ครับวันนี้เป็นไง
ครับ วันนี้พัตไม่ดีครับ เสิร์ฟดีตีเหล็กดี แต่พัตไม่ดีเลย พัตเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาตั้งแต่หลุมหนึ่งไปจนถึงหลุม ได้พอพาร์ห้าหลุมเดียวไอพาร์ห้าสองหลุมรอบแรก นอกนั้นเฉียดทุกหลุมเลย ยิงเบอร์ดี้ทุกหลุมเลย
ครับ ผมก็พอดีมาพัตแรกเบอร์ดี้ มันมายิงกระจายอันนี้มากับมากระจายมาสามหลุมติดแล้วก็ รอบแรกได้มา5เบอร์ดี้1โบกี้4รอบหลังได้มาอีก2ก็รอบสองเนี่ยมันบังเอิญเนี่ย ลูกมันปักบอลเยอะแล้วก็ช่วยเขาหาแล้วเราก็ไม่มีสมาธิแล้วก็ อยู่ในเกมมาด้วยแล้วก็มันพัดไม่ค่อยได้ได้แค่2เป็น6 under
ครับก็รอบหลังก็เริ่ม ดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่า มาเสียโบกี้หลุมง่ายที่สุดในสนามก็ได้เพราะว่า ไอ้หลุมอะไรนะ
ใช่หลุม15
หลุม15พอธงอยู่หน้า เพราะว่า
หมดแล้ว
มัน
จบแล้ว
สนามมันแฉะแล้วมันตีบังคับลูกไม่ค่อยได้ ถึงตั้งลูกก็จริงอ่ะพื้นล่างมันแฉะ เราก็พยายามตีสอยให้มันโดนแต่ลูกไง ก็วันนี้ก็โอเค ถือว่ายังสูสีกับอุดร
สี่ไม่ได้นี่แชมป์มาประมาท เราลงแชมป์ตลอดไม่ไหว
<laughs> ยังมี
ก็อยู่ที่ลูกพัดแล้วเขาพัดมาก็หนาวเหมือนกันนะ เขาตีเป็นเส้นอยู่แล้วครับ ก็ได้สนุกสนานไปครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ซีเรียสอะไร
มัน
เพราะว่าสนามอย่างนี้ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ครับ
วัน5 under 6 under ก็โอเคแล้ว
ครับผม
โอเคครับ
ครับผมครับครับ
ครับขอบคุณครับครับ